ที่สุดแห่งปี Rentokil Initial ปี 2025 ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลบริการกำจัดแมลง กับโรงงานแบรนด์ขนมชื่อดังจากต่างประเทศมูลค่า 7 หลัก
ไฮยีนปีนี้กลุ่มลูกค้าโรงงานเราปิดเครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติมากกว่า 6 หลักนะครับ
สาขา BKK1 นะคะ สามารถปิดการขายบ้านท่านผู้บริหารระดับสูง เป็นสัญญากำจัดและป้องกันปลวกระบบเหยื่อมูลค่า 1 ล้านบาท
สอบผ่านการประเมินทักษะพนักงาน และมาตรฐานความเป็นมืออาชีพด้านสุขอนามัยแล้วค่ะ
ผมได้รับรางวัล Golden Lead Lottery 2025 มูลค่า 16,000 บาทครับผม
สาขาวิภาวดีเขามีค่า lead สูงสุดของสาขาคือ 348,803 บาท และได้ The Expert ทั้ง 2 คิว
สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้เกินกว่า 170%พวกเราคือที่สุด
สาขาขอนแก่นได้งานใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ได้งานไว้ยอดบิล500,000ครับ
สาขาโคราชครับผมได้รับรางวัล Golden Ticket ทองคำของบริษัท
สาขาพัทยาได้ดูแลลูกค้ากลุ่ม food รายใหญ่ มีฐานผลิตที่ประเทศไทยเป็นที่แรกครับ
สามารถขายเครื่อง Printing PS 1200ได้ครั้งแรกมูลค่า 100,000 กว่าบาท เป็นการ lead จากพนักงานเข้ามาด้วยนะคะ
สาขาภูเก็ตเป็นรางวัล Regional Sales Incentive โปรแกรมนะคะ
สาขาหาดใหญ่ Top Hybrid Technician ครับ
RIS เบอร์
สาขาหัวหินได้รับมอบรถจากสำนักงานใหญ่
ได้รับรางวัล Golden Ticket
สาขาเกาะสมุยนะครับ มีซูเปอร์มาช่วย support งานบริการของสาขาครับ
สาขาเชียงใหม่นะคะ งานวางท่ออัดน้ำยาก่อนการก่อสร้าง มูลค่าสัญญา 1,500,000 บาทค่ะ
แผนกไฮยีนสาขาเชียงใหม่เจ้า สามารถปิดยอดขายได้ 111,550 บาท เก่งกว่าเจ้า